หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ออนไลน์ สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง หลังเกมที่เข้มข้นกับ บี อาร์ แอล แม้จะเป็นเกมที่ยาก แต่ยูไนเต็ดก็คัมแบ็กกลับมาได้ทำให้นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ โอเลกุนาโซชา พลาดท่าแพ้ติดต่อกันมากที่สุดแค่ สอง เกม แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องพัฒนาต่อโดยเฉพาะเกมรับ ให้กำลังใจทีมเคียงข้างกันต่อไป สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ พร้อมทั้งพูดคุยกับผมส่วนตัวและเพื่อนๆแฟนผีแดงและที่กลุ่ม Open Chat ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ พรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกคู่เปิดหัววันเสาร์แมนยูเต็ดพบกับเอเวอร์ตันแข่งขันที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง True Premier League และ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ผลพรรคผีแดงมีนัดรวมพลที่เพจและช่องแมนยูสู้ตายพาสดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมห้านัดหลังยูไนเต็ดชนะสองและเสมอกันไปสามครั้ง ผลล่าสุดพบกันแมนยูไนเต็ดพลาดท่าเสมออย่างน่าเสียดายนำก่อน สองต่อศูนย์ แต่สุดท้ายจบลงที่สกอร์ สามต่อสาม เกร็ดได้รู้ก่อนเกมนำมาฝากกันเล็กน้อยครับยูไนเต็ดแพ้เพียงหนเดียวในการดวลกับเอเวอร์ตัน สิบสอง ครั้งล่าสุดในพรีเมียร์ลีกคือเกมปี สองพันสิบเก้า แพ้ไป ศูนย์ต่อสี่ อีก สิบเอ็ด ครั้งชนะ หก และเสมอ ห้า ถ้าคริสเตียโนโรนัลโด้ได้ลงเล่นในเกมนี้จะเป็นเกมที่ สองร้อย ในพรีเมียร์ลีกของเขา เป็นผู้เล่นแมนยูไนเต็ดคนที่ ยี่สิบสี่ ที่ทำสถิตินี้ได้ ก่อนหน้านี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เกม ซี อาร์ เซเว่น ยิงไป แปดสิบเจ็ด ประตูในลีก ลาเฟล เบนิเตสลุ้นเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่พาทีมชนะยูไนเต็ดในสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดจากการคุม สาม สโมสร ก่อนหน้านี้เขาเคยพาลิเวอร์พูลชนะที่นี่ในปี สองพันเก้า และคุมเชลซีชนะยูไนเต็ดปี สองพันสิบสาม ในโรงละครแห่งความฝัน แต่การคุมทีม เก้า ครั้งที่มาเยือนปีศาจแดงแพ้ไปถึง เจ็ด ครั้ง อันดรอส ทาวเซนเป็นนักเตะที่อันตรายของทีมทอฟฟี่สีน้ำเงิน มีส่วนร่วมกับประตูไป เจ็ด ลูกจาก แปด เกมในทุกรายการซีซั่นนี้ ยิงเอง สี่ และแอสซิสต์ให้เพื่อน สาม ปีศาจแดงจำเป็นต้องระมัดระวังให้ดี ควันหลงหลังเกมกับ บียาร์เรลยังมีอย่างต่อเนื่อง ระยะหลังยูไนเต็ดไม่ชนะท้ายเกมก็พลาดท่าแพ้ไปเลยครับสำหรับปีศาจแดงของพวกเราที่หลายคนอยากเห็นรูปเกมที่ดีกว่าเดิม แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าพูดถึงความใจสู้แล้ว ผู้เล่นของทีมมีไม่แพ้ใครเดินเครื่องเต็มสูบและหวังจะยิงประตูให้ได้แม้ตามหลังไปก่อน โอเลกุนาโซชาพูดถึงภาพรวมของเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกว่า แฟนบอลของเรามีความสำคัญมาก แฟนๆฝั่งเซฟฟอร์ดเอ็นนำประตูมาให้ทีมแล้วมากมาย เรามีโรนัลโดอยู่ในสนามทีมยังมีโอกาสเสมอ โอลด์ทราฟฟอร์ดมีมนต์ขลัง และมันช่วยให้เราทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมได้ โอเล่ยังชื่นชมดาบิดเดคา อเล็กเตเลส และคริสเตียโนโรนัลโดต่อว่า ดาบิดเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก เขากำลัง top form โชว์ความยอดเยี่ยมออกมา แต่ผมไม่โอเคเลยที่เราปล่อยพื้นที่ให้พวกเขาเล่นง่ายเกินไป โรนัลโดเก่งมากๆเมื่ออยู่หน้าประตู เขาทำแบบนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้งในอาชีพค้าแข้ง แสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นเมื่อโอกาสมาถึง และลูกยิงของอเล็กเตเลสก็เฉียบคมสุดๆ บรูโน่ แฟร์นันเดสที่พยายามสุดความสามารถ เพื่อที่จะพาทีมกลับมาชนะในเกมนี้ ยืนยันว่าตนรู้สึกอยู่เสมอว่าทีมจะกลับมาได้แม้จะโดนนำไปก่อน พวกเขาเป็นทีมที่ดีเรารู้จักโค้ชของ บี อาร์ แอล มาแล้ว ตอนอูไนเอเมรี่คุมอาร์เซนอลในอังกฤษ แต่เราก็ทำได้ดีเช่นกัน เราต้องอดทน pressing หนักหน่วงตลอดเวลา และสิ่งสำคัญที่สุดคือการคว้าชัยชนะและสามคะแนน ผมรู้ว่าเราจะกลับมาได้ แม้กระทั่งตอนที่เราโดนยิง ประตูของเตเลสยอดเยี่ยมมากๆ แฟนบอลก็สุดยอด ดาบิดเดคาช่วยให้เราอยู่ในเกม และนี่เป็นอีกครั้งที่คริสเตียโนโรนัลโดช่วยเราเอาไว้ ริโอเฟนานที่วิเคราะห์เกมผ่าน บี ที Sport เผยว่า ซี อาร์ เซเว่น ส่งข้อความหาตนว่าเล่นได้ไม่ดี แต่ยังยิงประตูชัยช่วยทีมเอาไว้ วันนี้เราเล่นได้ไม่ดีเลย แต่ทำไมทำไมว่าจะต้องยิงได้ ริโอเผย message ของคริสเตียโนโรนัลโด พลังจากโรนัลโดส่งถึงผู้เล่นคนอื่นๆ ส่งถึงกันและกัน นับเป็นสถานการณ์ที่ดีแม้ผลงานของทีมจะไม่เลิศหรู เมื่อทีมต้องการประตู เมื่อมีนักเตะแบบเขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้ ฟอร์มที่ร้อนแรงต่อเนื่องของโรนัลโดกับการยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ ทำให้เขามีชื่อเข้าชิงนักเตะรางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของพรีเมียร์ลีก ร่วมกับจูเอา คันเซโล อันโตนิโอ รูดิเกอร์ อลันแซงแม็กซิแมง โมเมดซาลา และอิสไมลาซา อีกคนที่ต้องไม่ลืมชื่นชมคือเอดิสัน คาวานี่ และเจสซี่ ลินการ์ด แม้ท่านนายพรานจะมีเวลาในสนามเพียง สิบห้า นาที ได้โอกาสครองบอลไม่เยอะ และจังหวะยิงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่สิ่งที่เขามอบให้ยูไนเต็ดบ่งบอกว่ามีคุณภาพมากแค่ไหน วิ่งไล่บี้ทุกจังหวะ บอลอาจจะเกือบออกไปบ้างแล้ว หรือเกือบโดนแย่ง แต่ก็สู้ไม่ถอย ไม่ยอมแพ้ทุกช็อตการเล่น นี่คือคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมสมเป็นนักเตะปีศาจแดง ยิ่งทำให้แฟนๆรักเขามากขึ้นไปอีก หลายๆคนเป็นห่วงกับปฏิกิริยาของดอนนี่ ฟานเดอเบก หลังไม่ได้ลงสนามและปาหมากฝรั่งทิ้งช่วงท้ายเกม โอเลกุนาโซชาเลือกเปลี่ยนเฟสลงมา รายงานจากไมค์แม็กกราดระบุว่าดอนนี่จะมองว่าเขาอยู่ตรงไหนกับแมนยูไนเต็ดหลังจากหงุดหงิดในเกมเมื่อวันพุธ และเชื่อว่าจะมีนักข่าวถามถึงประเด็นนี้ในการแถลงก่อนเกมพบเอเวอร์ตันช่วงวันศุกร์ บทความจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์เขียนได้อย่างน่าสนใจครับ เกี่ยวกับการจัดตัวรุกลงสนามของยูไนเต็ดที่มีทางเลือกมากมาย เมื่อเขานี่ลงสู่สนามเกมล่าสุดก่อนหลัง บี อาร์ แอล ดูเปลี่ยนแปลงไปทันที พวกเขาเคยเล่นสบายตลอดทั้งเกม แต่เมื่อกองหน้าตัวเก่าลงมา พบว่าแผงหลังแทบไม่มีเวลาให้เล่นกับบอล และเริ่มกดดันในการเก็บบอลไว้กับตัวมากขึ้น เขานี่มีหมัดเด็ดเสมอและเขาทำเพื่อทีมอย่างเต็มที่ เป็นคนแรกที่วิ่งไล่บอลและพาทีมกลับสู่เกม ทั้งโรนัลโดและคาวานี่สามารถเล่นร่วมกันได้ แต่ต้องตัดตัวสร้างสรรค์เกมออกไปหนึ่งคน ซึ่งแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวทิ้งท้ายว่าหากโอเลกุนาโซชาต้องการถ้วยรางวัล เขาจำเป็นต้องพิจารณาส่งคาวานี่ลงสนามให้มากกว่าเดิม สภาพความพร้อมของยูไนเต็ดเกมดวลเอเวอร์ตัน แมนยูไนเต็ดของโอเลกุนาโซชายังไม่มีมาคัสแรดฟอร์ด และอามัดเดียโลรวมถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ต้องพักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ขณะที่ลุคชอต้องรอประเมิน เอเวอร์ตันขาดตัวหลัก สี่ คนคือเชมุสโคแมน ริชาร์ดิสัน ฟาเบนเดล และโดมินิกคาเวิร์ดเลวิน ขณะที่อังเดรโกเมสกับชองฟิลิปกาบาแมงต้องรอประเมินความฟิต สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีม ยูไนเต็ดของโอเลกุนาโซชามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเดวิดเดคาก่อนหลัง สี่ คนอารอนวิสซากากลับมาลงสนามได้เพราะโทษแบนคนละรายการกัน เซนเตอร์เป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟกับราเฟลวาราน แบ็กซ้ายถ้าลุคชอฟิตไม่พอจะเป็นหน้าที่ของอเล็กเตเลส มิดฟิลด์คู่กลางเฟรดจับคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่ เพราะน่าจะต้องโดนเกม pressing ของราเฟลเบนิเตส สามตัวด้านบนทางขวาต้องเลือกระหว่างเมสันกรีนวูดหรือจดอนซานโช บูโน่แฟนเดสอยู่ตรงกลาง ฝั่งซ้ายต้องเลือกจากสามคนคือเจสซี่ลินการ์ด ปอลป็อกบา และคริสเตียโนโรนัลโด ถ้าต้องการใช้เอดิสันคาวานี่เป็นกองหน้าตัวเป้า เอเวอร์ตันของราเฟลเบนิเตสมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดกลางสี่คนเบนกอดฟรี เยลลี่มีนา ไมเคิลคีนและลูกาดีน สี่กองกลางอันดอร์ทาวเซน อับดุลลายดูคูเร่ อลัน และอเล็กซ์อีโวบี้ หน้าต่ำเป็นเดบรายเกร หน้าเป้าเป็นโซโลมอนลอนดอน รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น ขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่ไมเคิลโอลิเวอร์ ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี เอ อาร์ คือสจวตแอดเวล ให้กำลังใจทีมเคียงข้างกันต่อไปครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Candid Cafe ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย